สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พาลูกๆออกมาย่างพี่น้อง มื้อนี้แดดดีดี ยายอิงออกมาย่างได้แป๊บหนึ่ง ให้คุณจวดมาส่ง แต่ว่าคือสิบ่ได้ย่างได้โดนดอก แต่ว่าแดดอย่างดี โทบี้อย่าไปขุดลูก อย่าไปขุด อย่าไปขุด นั่งเซาเมื่อยจักแป๊บก่อนพี่น้อง อากาศดีค่ะ มื้อนี้มีแสงแดด แต่มื้ออื่นบ่แน่ใจเด้อว่ามันสิมีฝนตกบ่ แต่ว่ามื้อนี้พยากรณ์อากาศเนาะ บอกว่าอากาศดี ยายอิงก็เลยขอออกไปย่างเอาสูดโอโซนจักหน่อย กะเดี๋ยวสิพาลูกย่างรอบๆนี้ก่อนจักชั่วโมงหนึ่งพุ้นล่ะค่ะ แล้วจั่งค่อยสิกลับบ้าน ก็สิพาเขาย่างกลับบ้าน โอเคเนาะ ไปย่างต่อพี่น้อง ไปค่ะ มาถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ท้องฟ้าสดใสสวยงามพี่น้อง มันแดดมันอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นแดดออกมาแล้วมันร้อน เพราะว่าแดดมันมาปะทะกับหนาวเนาะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่ค่ะ ยังเป็นวินเทอร์อยู่ จนสิ้นเดือนพุ้นละพี่น้อง สิ้นเดือนแล้วก็สิหมดหน้าหนาวแล้ว บัดทีเนี้ยก็สิเป็นฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งทางนี้สิเอิ้นว่าสปริงนะคะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นต้นไม้บ่คะนั่น ต้นไม้กระโดกระเดอยู่นะ มันบ่ทันได้ผลิใบเด้ค่ะ มันกำลังเป็นแบบนี้ เดี๋ยวยายอิงสิไปซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่จ้ะ เห็นใบมันบ่ นี่ ใบมันอันเป็นตาตุมุติมิอยู่นี่ค่ะ นี่เป็นตาตุมุติมิ นี่ นี่ตาตุมุติมิ นี่ตาใบมันเด้อนี่ ตาตุมุติมิแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้ามันก็จะเริ่มเป็นผลิเป็นใบอ่อน ก็สิเห็นเป็นใบขึ้นมาเต็มล่ะพี่น้อง อันใดที่มันผลิใบมันก็จะผลิเนาะ อันใดที่ว่าต้นไม้บางต้นมันก็บ่ทิ้งใบเนี่ย อย่างต้นโอ๊ก ต้นอันเนี้ยค่ะ ต้นนี้บ่รู้ว่าต้นอิหยัง แต่ว่าเห็ดเกิดดีๆเด้นี่ ต้นกับต้นอันนี้พี่น้อง พี่อิงบ่รู้ว่ามันชื่อต้นอิหยังเนาะ สตาร์ สตาร์อีนี่ล่ะ ยายอิงจำชื่อต้นมันบ่ได้ แต่ว่าเห็ดออกดีๆ อันนี้มันเป็นไม้ผลิใบ แต่เดือนหน้าก็จะเป็นสปริงแล้วค่ะ เป็นฤดูใบไม้ผลิ ก็จะเริ่มเห็นดอกไม้เพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวยายอิงก็จะถ่ายพวกดอกมงดอกไม้ให้เบิ่งเด้อ ถ้ายายอิงบ่ได้กลับเมืองไทยเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายอิงคิดว่าจะสองจิตสองใจว่ายายอิงสิกลับไป ไปเมืองไทยบ่ ในช่วงเดือนอีก 2 เดือนหน้าหรือเดือนเมษาเนี่ย ก็รอเบิ่งก่อน ยายอิงรอเบิ่งอาการของแม่ยายอิงก่อน ตอนนี้เพิ่นอยู่ในโรงบาล กะถ้าเพิ่นออกมาจั่งใด ยายอิงก็คงต้องกลับไปดูแลพยาบาลเพิ่นจักหน่อยซี้นะ นั่นล่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ สวย ท้องฟ้าสดใส แต่ต้นไม้อันนี้ยังแห้งอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ เห็นบ่นี่ มันยังเป็นหน้าหนาวอยู่เนาะนี่ ต้นไม้พวกนี้มันก็ยังบ่ทันได้แทงหน่อแทงยอดออกมาค่ะ ช่วงนี้สิเดินพาน้องๆ มาย่างเนาะค่ะ เป็นป่าทางเอวอนพาร์คอยู่เด้อค่ะ เพราะว่า <coughs> พี่ยังบ่มีแฮงที่สิสู้รบตบมือกับลูกๆ เพื่อที่สิไปเจอหนองน้ำใหญ่ๆ เวลาเขาเจอหนองน้ำหนองหยังนะ เขามักไปโตนน้ำแล้ว ยายอิงยังบ่มีแฮงที่สิอาบน้ำอาบหยังให้เขาปานใดนะ <coughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง <laughs> พู้นน่ะ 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 พี่น้อง เบิ่งความสุขคักแท้ ไป เบลมาเร็วลูกมา เนี่ย เวลาเขามาย่างแล้วมันติดอันต้นหมอกต้นไม้ ใบมงใบไม้ติดกับอันขนเขานะคะ ยายอิงก็ต้องมานั่งแปรงนั่งหยังให้น้อง เพราะว่าเฮายังบ่แข็งแรงพอ ก็ออกมาย่างค่อยๆ มาสูดอากาศได้อยู่ PM 2.5 ก็ไม่มีนะคะ บ้านยายอิงนี่บ่มี PM 2.5 เด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศพู้น เห็นบ่ โอ้ย ทุ่งหญ้าสีเขียวพู้นน่ะ อยู่ข้างล่างพู้นน่ะ ยายอิงก็สิย่างไปฮอดพู้นล่ะค่ะ พาน้องๆ ย่างลงไปฮอดพู้นล่ะ ตอนนี้มันอยู่เทิงเนินอยู่ ย่างขึ้นเนิน เนี่ย เห็นบ่ ต้นสนน้อยๆ หมู่นี้เดี๋ยวเขาก็สิมาตัดออกเด้อพี่น้องเนี่ย เขาสิบ่ให้มันขึ้นหลาย สิแบ่งไว้เป็นแปลงๆ เด้อค่ะ แปลงใดเขาสิเก็บไว้ เขาก็สิเฮ็ดให้มันสูง ปล่อยให้สูง แต่ว่าเขาสิค่อยๆ ตัดออก ให้มันเป็นโล่งๆ พู้น ทั้งพู้นเขาตัดแล้ว ทั้งทิศตะวันตกพู้นนะเขาตัดแล้ว อันนี้เขาตัดเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว ยายอิงก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาจั่งตัด ยายอิงเครียดให้เขา แต่ว่าพอเฮามาฟังเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เขาสิเฮ็ดพื้นที่ตรงเนี้ยให้มันเป็นฮีทแลนด์คือเก่าว่าซั่น เขาว่าต้นอันนี้ค่ะ ต้นสนอันนี้มันเป็นวัชพืชอันหนึ่ง มันเกิดพวกไพน์เนี่ย ต้นไพน์เนี่ยคือต้นสนนี่ เป็นวัชพืช แล้วมันเกิดอัน มันเกิดเร็วเนาะค่ะเนาะ มันขึ้นเร็ว เขาก็เลยมาตัดออก โอ้ย ตัดออกเป็นพันๆ ต้นพุ้นละพี่น้อง หลางซางอยู่จั่งซั้นเด้อนะ เต็มอยู่จั่งซั้นน่ะ เขาตัดออกเนี่ย เตียนหมดเนี่ย หม่องเนี่ย เนี่ย หม่องเนี่ยเตียนหมดเนี่ยค่ะ ที่เขาตัดออกอะ ต้นใหญ่ๆ ยายอิงว่า โอ้ย ตัดออกให้หยัง เฮาเป็นคนมักต้นไม้เนาะ <coughs> บ่เข้าใจ ก็คิดว่า นั่น ไปลงน้ำมาทางใดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ขนาดว่ายังบ่พาไปลงน้ำเด้เนี่ย ไปลงน้ำมาอีกละ ยายอิงสิได้ทำความสะอาดเขาอีกแล้วมื้อเนี่ย โอ้ย หนักอีกละ พุ้นนะ มาเอาวิวให้เบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ พามาเบิ่งวิว พุ้นนะ โอ้ย วิวท้องฟ้างามงาม ผู้ใดว่าคือยายบ่ งามแท้ งามงามงาม ยายมักเป็นคนมักธรรมชาติ ก็เลยได้มาอยู่จั่งซี้เลย ได้อยู่กับธรรมชาติอย่างคักเลย บ้านพวกยายก็ล้อมไปด้วยป่าแบบนี้แหละค่ะเนี่ย <laughs> เนี่ย แบบเนี้ย <laughs> ล้อมไปด้วยป่าแบบนี้ล่ะ <laughs> บริเวณบ้านยายที่บ้านยายอยู่นะ ถึงแม้สิมีหนามหลายมันก็ยังสวยอยู่เนาะพี่น้องเด้อ เพิ่นงามอยู่จ้ะ มีมิ่มมาตอม ยังเห็นความงามของเขาอยู่เนาะ ไปย่างลูกไป ย่าง ย่างบ่ หรือว่าสินั่งพัก นั่งพักก่อนจ้ะ มันก็ใหญ่สั่นแล้ว ย่างลงมาจากเนินแล้วเด้นี่ เพิ่นใหญ่ที่เพิ่นน่ะ เบิ่งต้นสนต้นนี้พี่น้อง ทายดูว่าอายุหลายปานใด ยายหญิงว่าเกิน 60 ปีค่ะเนี่ย เกิน 60 ปีอยู่ เบิ่งต้นมันแหม ใหญ่ใหญ่ เนี่ยธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ เสียงนกเสียงกา เสียงรถ ป๊าด งามคักแท้ ใหญ่งามเนาะ สองคนโอบพู้นแล้วนี่ ยายอิงโอบบ่หมดดอกนี่ สองคนโอบพู้นล่ะพี่น้อง เออ ไปเลย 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 เดี๋ยวสิเอาหน่วยอันนั้นกลับบ้านนำนะ เอา go to get it. You get it. You go it. Get it. Go it. Get it. เอา ใครจะเอา เอาไปเอง เอาเลย อยากให้แม่เก็บให้เด้ บ่ ฉันบ่เก็บให้เธอ เธอเก็บเอาเอง เธออยากเอาไป